พรรคก้าวไกลต้องการมาแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนอย่างถาวร และเป็นพรรคเดียวที่เป็นกองหน้าประชาธิปไตย ตัวจริงเสียงจริง เหลืออยู่ในสภาเพียงพรรคเดียวแล้วพี่น้อง พรรคที่ประกาศว่าจะแลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์เป็นรัฐบาลมาถึง2 รอบแล้ว แต่ไม่เคยทำอะไรเลยพรรคก้าวไกลไม่ใช่เป็นคนหน้าอย่างหลังอย่าง ปากบอกแบบนี้แต่กักกักไม่รู้จะให้อิงอิงยังไงนะคะ อิงอิงอะไรอย่างนี้นะคะ เอ๊ะ จะไปร่วมกับพรรคลุงป้อมแล้วจะไปร่วมกับพรรคลุงตู่พรรคก้าวไกลไม่ทำอย่างนั้น และขอให้สัญญา ไว้ตรงนี้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่เล่นการเมืองแบบตบจูบค่ะ เพราะว่าจนถึงวันนี้บางพรรคการเมืองยังไม่สามารถให้ความเชื่อใจมั่นใจว่าจะไม่ผสมพันธุ์กับเฮียค่ะ ฝากบอกพี่น้องเสื้อแดงที่นั่งอยู่ที่นี้และทางบ้านด้วย เราจะเอาฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชน 99 ศพในเหตุการณ์คนเสื้อแดงราชประสงค์มาลงโทษค่ะ มันลอยนวลมานานแล้ว และครั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล มีรัฐมนตรีต่างประเทศ ชื่อสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ไม่ยอมไม่กล้าเซ็นทั้งที่อัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศทำเรื่องเสร็จแล้วผ่านอัยการแล้ว ขอเพียงรัฐมนตรีต่างประเทศเซ็นชื่อแกรกเดียว แต่ไม่กล้าพอ เพราะฉะนั้นวิญญาณของพี่น้องคนเสื้อแดงจึงยังไม่ได้รับความยุติธรรมมาถึงวันนี้ 13 ปีแล้วค่ะ เขาเป็นพรรคที่คนเสื้อแดง ยอมพลีชีวิต ยอมถวายหัวเพื่อปกป้อง แต่สิ่งที่พี่น้องเสื้อแดงได้รับจากพรรคการเมืองใหญ่นั้น หลังจากรับหนังสือเขาบอกว่า จะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง